สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nymph Magician นะคะ พบกับทรายอีกแล้ว วันนี้ทรายจะชวนเพื่อนๆชาวราศีพฤษภนะคะ มาเปิดไพ่ในหัวข้อที่ว่าใครเพิ่งรู้ตัวว่าหลงรักคุณนะจ๊ะ คลิปนี้ก็จะเป็นไทม์เลทของเพื่อนๆชาวราศีพฤษภนะคะ ไม่จำกัดช่วงเวลาแล้วก็เป็นแรนดอมด้วยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูพลังงานของเขากันเลยจ้า เออ เจ้าชายถือไม้เท้านะคะ เจ้าชายถือไม้เท้า คนคนนี้อาจจะเป็นคนธาตุไฟ ราศีเมษ ราศีสิงห์ หรือว่าราศีธนูก็ได้นะคะ คนคนนี้เป็นคนชอบทำงานนะ หรือว่าอาจจะ มาจากแดนไกลด้วยก็ได้นะคะ พระราชาถือถ้วย คนคนนี้เป็นคนเจ้าเสน่ห์นะคะ เป็นคนเจ้าเสน่ห์ เป็นคนที่ มีคนเอ็นดู หรือว่าคนรักคนชอบเยอะนะคะ มีกัลยาณมิตรเยอะ มีคนคอยช่วยเหลือเขาเยอะนะคะ คนคนนี้เป็นคนเจ้าเสน่ห์เนาะ เนี่ย The High Priestess อ้อโทษทีค่ะ The Hierophant คนคนนี้ดูแล้วมีแนวโน้มที่จะมีอายุมากกว่าเพื่อนๆ ห้า ปีถึง สิบ ปีขึ้นไปก็ได้นะคะ เขาน่าจะเป็นคนที่ อืม เป็นที่เคารพนับถือนะคะของคนอื่น แล้วก็ดูแล้วจะเป็นคนที่วางตัวดีนะคะ ดูลักษณะแล้วจะเป็นคนที่วางตัวดี เป็นคนที่อาจจะดูนิ่งๆ เป็นคนที่ดูมีเหตุผลนะคะ เป็นคนที่ดูมีเหตุผลเนาะ แปดถ้วยค่ะ แปดถ้วย อืม คนคนนี้อาจจะเพิ่งเลิกรามาก็ได้นะคะ แล้วก็เหมือนการตัดสินใจเลิกราของเขาเนี่ย คือเขาเหมือนกับ การสิ้นสุดแล้วแหละ การปล่อยวางนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คนคนนี้เขาเป็นคนที่ปล่อยวางอะไรแล้ว เขาจะไม่หวนกลับไปทำเรื่องเดิมๆนะคะ เขาจะไม่หันกลับไปทำเรื่องเดิม คนคนนี้เป็นคนใจดีนะคะ เป็นคนใจดี มีคนเข้ามาพึ่งพิง เข้ามาหาเขาเยอะนะคะ โดยเฉพาะเรื่องเงินเนาะ เป็นเหมือนผู้ใหญ่ใจดีนะคะ อืม เป็นเหมือนผู้ใหญ่ใจดี แปดดาบค่ะ แปดดาบ ดูเหมือนว่าถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะจะมีการเลิกลาหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่นะ แต่เขายังไม่ได้เป็นอิสระโดยสิ้นเชิง อาจจะในเรื่องของทางกฎหมายนะคะ ที่อาจจะยังไม่ได้ ถ้าจดทะเบียนเนาะ อาจจะยังไม่ได้หย่าขาด อาจจะเพิ่งแยกกันอยู่นะคะ หรือว่าอาจจะมีลูกธุรกิจอะไรที่ต้องทำร่วมกับคนเก่านะคะ อืม เนี่ย The Sun The Sun เหมือนกับว่าเขาจะมี บุตรมีครอบครัวมาแล้วนะคะ เหมือนจะมีลูกมาแล้วนะคะ คนคนนี้นะคะ อาจจะมีลูกมาแล้ว อายุมากกว่าเรา ห้า ปีถึง สิบ ปี คนคนนี้เป็นคน friendly นะ เป็นคนใจดีนะ อืม สามถ้วยนะจ๊ะ สามถ้วย เป็นคนเพื่อนเยอะนะ เป็นคนเพื่อนเยอะนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยปฏิเสธคนนะคะ เป็นคนไม่ดุอ่ะ เป็นคนใจดี เป็นคนไม่ค่อยปฏิเสธคนเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะมีเพื่อนเยอะนะคะ สิบ ไม้เท้า ชีวิตของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องแบกภาระอะไรไว้หลายอย่างเหมือนกันนะคะ หรือเขาเนี่ยเป็นคนที่มีความค่อนข้างที่อดทนนะคะ เขาอาจจะทำงานที่อยู่ในตำแหน่งสูงๆ หรือว่าระดับหัวหน้าระดับแนวหน้าก็ได้นะคะ อืม หรือเขาอาจจะเป็นหัวหน้าคุณก็ได้ พระราชาถือดาบ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ เอ่อ แม้จะใจดีนะ แต่ เป็นคนที่เชื่อมั่น แล้วก็มีอีโก้ในตัวเองค่อนข้างสูงนะคะ เป็นคนที่มีอีโก้ในตัวเองค่อนข้างสูง เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูงนะคะ ถ้าสิ่งไหนที่เขาคิดและตัดสินใจไปแล้วเนี่ย บอกเลยว่า หัวดื้อสุดๆ ไม่ยอมเปลี่ยน ถ้าเขาพิจารณาเรียบร้อยแล้วว่ามันควรจะต้องเป็นแบบนั้นนะคะ สิบเหรียญจ้ะ คนคนนี้เป็นคนที่ฐานะดีนะคะ เอ่อ ฐานะดีหรือทำงานเกี่ยวกับการเงินนะคะ หรือเขาอาจจะมี เอ่อ แหล่งนะคะในการหาเงินนะคะ เป็นคนที่หาเงินได้ค่อนข้าง ได้ค่อนข้างเยอะนะ ได้ค่อนข้างเยอะนะคะ The Magician เป็นคนพูดเก่ง อ่า เป็นคนพูดเก่ง เป็นคนที่ มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็สามารถพูดหว่านล้อมนะคะ พูดให้คนอื่นดูน่าเชื่อถือนะคะ เป็นคือคน เป็นคนที่พูดแล้วแบบ คือมี มีเล่ห์เหลี่ยม หรือไม่ก็คือเขาเรียกว่าอะไรอะ มีจิตวิทยานะคะ ในการพูด ในการโน้มน้าว ในการเกลี้ยกล่อมค่อนข้างเยอะนะคะ อืม พระราชาพระราชินีดาบมาเต็มเลย แสดงว่า อีโก้สูง เป็นคนพูดตรงๆนะ เป็นคนพูดตรงๆ สี่ไม้เท้าค่ะ เคยแต่งงานมาแล้วเนาะ ผ่านการแต่งงานมาแล้วนะคะ แล้วก็มีบุตรแน่นอนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูที่พลังงานความสัมพันธ์ของเพื่อนๆของเรากับเขาในอนาคตกันจ้า หนึ่งเหรียญจ้ะ ความสัมพันธ์หนึ่งเหรียญ เป็นการเริ่มต้นที่ดีเนาะ หนึ่งเหรียญแปดเหรียญ อืม พลังงานดีอยู่นะคะ หนึ่งไม้เท้า โอเค Justice พระราชินีถือไม้เท้า พลังงานดีนะคะ พลังงานคุณกับเขาค่อนข้างดีเลยอะค่ะ Judgment ค่ะ แล้วก็ใบสุดท้าย The World นะคะ เพื่อนๆชาวราศีพฤษภของเรานะคะ คนคนนี้ที่เขาเพิ่งรู้ตัวว่าหลงรักคุณเนี่ยเป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยนะคะ ในพลังงานความสัมพันธ์ จะเต็มไปด้วยความเริ่มต้นที่ดี เริ่มต้นจากเพื่อน เริ่มต้นจากมิตรภาพนะคะ หรือเป็นคนที่เหมือนกับว่าเรารู้จักกันมายาวนานแล้วนะคะ ไม่ใช่แบบว่า ปุบปับแล้วก็ตกหลุมรักหรือ fall in love เลยนะจ๊ะ เป็นคนที่แบบเหมือนค่อยๆเริ่มต้นนะคะ ไล่เรียงมา แล้วก็อยู่ในความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความซื่อสัตย์นะคะ แล้วก็ถูกต้องตามทำนองของธรรมนะ Justice ความสัมพันธ์นะคะ จะเริ่มต้นไปด้วยถูกตามทำนองของธรรมนะคะ พระราชินีถือไม้เท้าก็คือเต็มไปด้วยความซื่อสัตย์ เต็มไปด้วยความ ประนีประนอมนะคะ ซึ่งกันและกัน Judgment ก็คือ พิพากษามาแล้ว เขาคือเนื้อคู่ของคุณนะคะ The World ที่สุดของ The Best ของความสมหวัง เขาคือ เนื้อคู่ของคุณนะคะ Judgment The Best นะคะ Judgment กับ The World นะคะ ก็คือเนื้อคู่ของคุณที่ สุดท้ายแล้วใครเห็นก็น่าจะต่างอิจฉานะคะ อาจจะไม่ได้แสดงความรักด้วยความหวานชื่นนะ ยังไม่มีความรักของความหวานชื่น แต่เป็นออกแนวของการกระทำที่มองตาก็รู้ใจนะคะ ดำเนินชีวิตกันไปด้วยเหตุผลด้วยเหตุและผลนะคะ ด้วยความซื่อสัตย์ด้วยความถูกต้องนะคะ นั่นคือความสัมพันธ์ของเพื่อนๆชาวราศีพฤษภของเรากับเขาในอนาคตจ้า พลังงานอาจจะสลับตัวตนระหว่างเพื่อนๆของเรากับเขาก็ได้นะคะ แล้วก็การทำนายในวันนี้ก็จะเป็นแค่ดวงรวมพลังงานรวมภาพรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ฟังเพลินๆกันไป ขอขอบคุณจริงๆสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปของช่อง Nymph Magician ช่วยกดติดตามกด Subscribe คอมเมนต์ดีๆที่มีกันขอบคุณมากๆเลยจ้า